อืม เปลี่ยนแม็กนะครับ ต่อไปยิงกลางลำตัวครับ แม็กที่สามยิง ด้านล่างของลำตัวนะครับ จบยิงจบสามแม็กนะครับ เดี๋ยวไปดูเป้ากันครับ อันนี้สิบเจ็ดนัดเรียงเล็งหัวนะครับ ระยะเจ็ดเมตร Glock สิบเจ็ด Gen ห้า ยู เอส เอ อันนี้ยิงเป้ากลาง X กลุ่มกระสุน อันนี้ยิงด้านล่างของลำตัว เล็งไปที่จุดแดงนะครับ ก็ป้องกันตัวได้ระยะเจ็ดเมตร นะครับ ไม่แม่นเหมือนมืออาชีพนะครับ มือสมัครเล่นครับ สำหรับวันนี้เอาเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปยิง Glock สามสี่ต่อนะครับ สวัสดีครับ